สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ที่นี่ภูเก็ต Channel นะคะวันนี้แคทรับหน้าที่รายงานประเด็นข่าวสารให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันค่ะหลากหลายประเด็นข่าวนะคะสำหรับที่นี่ภูเก็ตคุณผู้ชมสามารถติดตามนะคะที่นี่ภูเก็ตได้หลากหลายช่องทางเช่นกันนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook Live นะคะ เฟซบุ๊กนะคะที่นี่ภูเก็ตนะคะหรือว่าจะเป็นทาง Twitter YouTube ก็ได้เช่นกันนะคะแล้วแต่ความสะดวกเลยถ้ารับชมไม่ทันอย่างไรแชร์ไว้ก่อนได้ค่ะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็มารับชมย้อนหลังกันได้มาอัปเดตข่าวสารกันได้เป็นประจำทุกวันค่ะและในวันพฤหัสแบบนี้นะคะก็มาเจอกับแคทในเวลา 12 นาฬิกาโดยประมาณนะคะเรื่อยไปจนจบข่าวสารกันเลยค่ะคุณผู้ชมสามารถเป็นครอบครัวเดียวกันกับที่นี่ภูเก็ตได้เช่นกันนะคะคุณผู้ชมสามารถติดต่อเข้ามาได้ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง inbox นะคะแจ้งเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์หรือว่าจะมีการอยากจะเข้ามาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะก็ติดต่อกันได้ค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์นะคะ 083-929-1556 ค่ะและอีกหนึ่งหมายเลขนะคะ 083-935 นะคะ 4564 หรือว่าที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้เลยค่ะแต่ก่อนที่จะไปเริ่มข่าวแรกนะคะเช่นเคยเป็นประจำทุกวันมาอัปเดตราคาน้ำมันกันก่อนค่ะ สำหรับแก๊สโซฮอล์นะคะ 95 อยู่ที่ลิตรละ 21 บาท 75 สตางค์ค่ะ แก๊สโซฮอล์ 91 ค่ะ อยู่ที่ลิตรละ 21 บาท 48 สตางค์นะคะ แก๊สโซฮอล์ E20 20 บาท 24 สตางค์ค่ะ แก๊สโซฮอล์ E85 นะคะ อยู่ที่ลิตรละ 18 บาท 4 สตางค์ แล้วก็ดีเซลค่ะ 21 บาท 89 สตางค์นะคะ ใครที่มีแผนกำลังจะไปเติมน้ำมันก็อัปเดตราคาน้ำมันกันได้เป็นประจำทุกวันนะคะ กับรายการที่นี่ภูเก็ตค่ะและเช่นเคยค่ะข่าวของเราก็อัดแน่นด้วยเช่นกันวันนี้นะคะคุณผู้ชมต้องบอกอย่างนี้มีการลงพื้นที่นะคะของทางท่านผู้บังคับการนะคะตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตนะคะในการห่วงใยพี่น้องประชาชนแล้วก็พี่ๆตำรวจด้วยกันนะคะเขาก็มีการลงพื้นที่ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตค่ะพลตำรวจตรีรุ่งโรจน์ถากูลปุญญศิริผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตนะคะพร้อมด้วยรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตได้ร่วมกันส่งมอบนะคะความห่วงใยนะคะจากผู้บังคับบัญชาพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาค่ะผู้บังคับการตำรวจแห่งชาตินะคะและดร.บุษบาชัยจินดานายกสมาคมแม่บ้านตำรวจค่ะโดยได้มีการมอบข้าวของเครื่องใช้นะคะของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในจังหวัดภูเก็ตเพื่อเป็นการขอบคุณค่ะคุณผู้ชมนะคะที่ พี่ๆตำรวจนะคะได้ปฏิบัติทำงานหน้าที่นะคะในการดูแลพี่น้องประชาชนในช่วงของการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่ผ่านมานะคะทางด้านพลตำรวจตรีรุ่งโรจน์นะคะก็มีการกล่าวถึงว่าในสภาวะวิกฤตนะคะการติดเชื้อของโรคโควิด -19 มีการส่งผลโดยตรงเลยค่ะคุณผู้ชมถึงเรื่องปากท้องนะคะของพี่น้องประชาชนตั้งแต่ในห้วงระยะเวลา 2-3 เดือนที่ผ่านมาค่ะและเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะคะจึงได้มีการนะคะบริจาคทรัพย์ส่วนตัวในการจัดทำนะคะโครงการรับอาหารฟรีค่ะโดยมอบให้กับทางตำรวจทุกสภ.ทั่วประเทศเลยนะคะดำเนินการแจกจ่ายอาหารไม่ว่าจะเป็นข้าวกล่องหรือเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่พี่น้องประชาชนที่ประสบความเดือดร้อน ซึ่งดำเนินการมาแล้วนะคะเป็นระยะเวลา 1 เดือนเต็ม ทั้งนี้ค่ะในโอกาสดังกล่าวนะคะทางพลตำรวจตรีรุ่งโรจน์นะคะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตเนี่ยยังได้มีการร่วมกันนะคะรับสิ่งของจากคณะนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ 62 ซึ่งได้มอบนะคะหน้ากากอนามัยผ้านาโนเทคจำนวนกว่า 6,000 ชิ้นข้าวสารถุงละ 5 กิโลกรัมจำนวน 300 ถุงปลากระป๋อง 1,000 กระป๋องค่ะและบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป 3,000 ห่อให้กับกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตเพื่อเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ปฏิบัติงานต่อไปเดี๋ยวเรามีเสียงสัมภาษณ์มาให้คุณผู้ชมฟังกันด้วยค่ะ
โครงการที่พี่น้องสื่อมวลชนเห็นอยู่เบื้องหลังนะครับ ก็ เป็น นโยบายนะครับ เป็นความห่วงใยของท่านผบ.ตร.นะครับพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ที่ เห็นอกเห็นใจนะครับ ในภาวะวิกฤต โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือ 19 หรือโควิด -19 ซึ่งสภาพ วิกฤตตรงนี้มาส่งผลถึงเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากท้องของชาวบ้านโดยตรงนะครับ ในห่วงระยะเวลา 2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับ เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยท่านก็มี โครงการ รับอาหารฟรีนะครับ ที่ท่าน ได้ บริจาค ทรัพย์ส่วนตัวนะครับ ให้กับทาง ตำรวจทุกสภ.ทั่วประเทศ ดำเนินการ แจกจ่าย อาหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวกล่อง หรือเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับข้าวสารอาหารแห้งนะครับ ให้แก่พี่น้องประชาชนที่ประสบ ความเดือดร้อนทั่วประเทศมาแล้ว1 เดือนเต็มนะครับ แต่ในห้วงลึกๆของความห่วงใยนี้ท่านก็ไม่ได้ละเลยในเรื่องของครอบครัวตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ซึ่งก็ประสบกับภาวะเศรษฐกิจนี้ เช่นเดียวกับพี่น้องประชาชนนะ ผมในฐานะของหัวหน้าหน่วยนะครับในฐานะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตและหน่วยข้างเคียงนะครับในจังหวัดภูเก็ต พวกเราสำนึกนะครับ ใน ความห่วงใยของผู้นำหน่วยนะครับ ท่านผบ.ตร.พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา แล้วก็แม่บ้านตำรวจนะครับดร.บุษบาชัยจินดา ซึ่ง ท่านนำทั้ง หน้ากากอนามัยเฟสชิลด์ ชุด PPE เนี่ยมาให้ จำนวนหลายครั้งแล้วนะฮะ แต่ครั้งนี้ก็เป็นเรื่องของการห่วงใยเจ้าหน้าที่ตำรวจในการภาวะเศรษฐกิจจริงๆ พวกเราก็จะตอบแทนนะครับบุญคุณตรงนี้ นะครับด้วยการทำงานอย่างหนักต่อไป
ก็เป็นความเป็นห่วงเป็นใยนะคะที่ส่งถึงตำรวจในพื้นที่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากกันค่ะไปต่อกันเลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับใครที่ติดตามการเข้าจังหวัดของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นทางบกเนี่ยก็อัปเดตข่าวสารกันไปพอสมควรแล้วนะคะตอนนี้มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยทางเรือมาฝากกันค่ะสำหรับเมื่อเวลา 13:30 น.ของวันที่ 10 มิถุนายน 2563 นะคะณบริเวณท่าเรือวิสิตพันวาตำบลเชิงทะเลอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะพลเรือโทเชิงชายชมเชิงแพทย์นะคะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 3 หรือว่าศรชลภาค 3 นะคะพร้อมด้วยคณะในศรชลภาค 3 เนี่ยก็ได้มีการเดินทางมาตรวจเยี่ยมการปฏิบัติการนะคะในการคัดกรองลูกเรือไทยที่เดินทางกลับจากต่างประเทศนะคะโดยเดินทางมากับเรือขนส่งสินค้าสัญชาติสิงคโปร์ค่ะมีการจอดทอดสมอนะคะบริเวณท่าเรือน้ำลึกจังหวัดภูเก็ตมีลูกเรือที่ประสงค์จะกลับเดินทางเข้าประเทศนะคะจำนวน 13 คนแล้วก็มีลูกเรือไทยที่ขอออกจากประเทศลงไปทำงานในเรือแทนจำนวน 13 คนเช่นกันค่ะซึ่งทั้งหมดนะคะผ่านกระบวนการการเข้าออกเมืองเรียบร้อยนะคะถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างค่ะคุณผู้ชมพร้อมรวบรวมพร้อมมีการตรวจสอบนะคะคัดกรองลูกเรือทั้งหมด 13 คนก็พบว่าไม่มีความผิดปกติหรือว่าพบว่ามีการป่วยด้วยโรคทางเดินหายใจแต่อย่างใดนะคะทั้งนี้ค่ะศูนย์ปัจจุบันค่ะศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 นะคะมีการประกาศผ่อนปลนเป็นระยะที่ 3 แล้วค่ะในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยได้มีการแจ้งรายชื่อของคนไทยที่มีการประสงค์นะคะจะเดินทางเนี่ยเข้าจังหวัดเข้าประเทศไทยด้วยการขึ้นจากเรือนะคะกลับเข้าประเทศเนี่ยท่าเรือก็ได้มีการอนุญาตโดยจังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็มีเรือสินค้าแล้วก็ลูกเรือไทยที่ประสงค์จะเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรผ่านช่องทางของท่าเรือจังหวัดภูเก็ตแล้วก็มีการจัดเจ้าหน้าที่นะคะที่ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่จากศรชลจังหวัดภูเก็ตนะคะเจ้าหน้าที่จากศูนย์ควบคุมความมั่นคงทางเรือจังหวัดภูเก็ตด่านควบคุมโรคระหว่างประเทศท่าเรือภูเก็ต ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดภูเก็ตแล้วก็ศุลกากรจังหวัดภูเก็ตนะคะโดยมีการเดินทางไปทำการตรวจคัดกรองแล้วก็มีพิธีการนะคะเข้าเมืองบนเรือขนส่งสินค้าดังกล่าวด้วยนะคะก่อนที่จะนำลูกเรือไทยทั้ง 13 คนขึ้นฝั่งและนำส่งคนไทยดังกล่าวนะคะด้วยรถยนต์โดยสารขนาดใหญ่ของทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะคะไปยังโรงแรมการสุพิชาซิตี้ค่ะซึ่งเป็นสถานที่กักตัวของจังหวัดภูเก็ตนะคะเป็นระยะเวลา 14 วันตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะคะที่ภาครัฐกำหนดไว้นะคะการเข้าประเทศของเราโดยการ ผ่านทางท่าเรือเนี่ยก็สามารถดำเนินการได้แล้วนะคะแต่ก็ต้องมีการดำเนินการตามกฎหมายนะคะตามกฎข้อระเบียบข้อบังคับต่างๆนะคะก็ขอให้ทุกภาคส่วนเนี่ยร่วมมือกันนะคะให้ถูกต้องนะคะเพื่อที่เราจะผ่านโควิด -19 ไปได้ด้วยกันค่ะ ไปต่อค่ะคุณผู้ชมนะคะสำหรับเรื่องของท้องทะเลเช่นกันนะคะยังไม่หมดนะคะก็ที่สำนักงานอุทยานแห่งชาตินะคะมีการร่วมกันหารือกับผู้ประกอบการเรื่องของเรือนำเที่ยวค่ะ วันนี้นะคะเวลาวันที่ 10 มิถุนายน 2563 ค่ะที่อุทยานแห่งชาติสิรินาถอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนายดำรัสโพประสิทธิ์ค่ะผู้อำนวยการ สำนักอุทยานแห่งชาตินะคะพร้อมด้วยผู้อำนวยการสวนพัฒนาอุทยานแห่งชาติหัวหน้าอุทยานและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องค่ะก็ได้มีการร่วมกันประชุมหารือนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดแหล่งท่องเที่ยวเขตอุทยานในรูปแบบของ New Normal นะคะ หลังจากมาตรการผ่อนคลาย พร้อมสร้างความเข้าใจนะคะในระบบการติดตามเรือนำเที่ยวโดยมีผู้ประกอบการเรือนำเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตนะคะทั้งจากฝั่งอ่าวพังงาหมู่เกาะซิมิลันและเกาะพีพีเข้าร่วมประชุมหารือดังกล่าวด้วยค่ะโดยการประชุมครั้งนี้นะคะทางผู้อำนวยการสำนักอุทยานแห่งชาตินะคะได้ฟังถึงปัญหาข้อเรียกร้องของผู้ประกอบการเรือนำเที่ยวนะคะที่ได้รับผลกระทบในช่วงของภาวะวิกฤตจากโรคระบาดโควิด -19 นะคะที่ทำให้ต้องมีการปิดกิจการนำเที่ยวและเขตท่องเที่ยวอุทยานนะคะเป็นการชั่วคราวพร้อมชี้แจงค่ะถึงแนวทางนะคะหากมีการผ่อนคลายให้เปิดแหล่งท่องเที่ยวเขตอุทยานได้ซึ่งผู้ประกอบการนะคะก็จะปฏิบัติตามมาตรการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ New Normal นะคะ ที่ต้องมีการคัดกรองพร้อมจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวภายในเขตอุทยานโดยการวางระบบผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะและมีการจัดตั้งศูนย์ประสานงานของอุทยานแต่ละแห่งในพื้นที่ส่วนในเรื่องของมาตรการผ่อนคลายอนุญาตให้เปิดแหล่งท่องเที่ยวในเขตอุทยานนั้นนะคะเรื่องนี้ก็ได้มีการ ให้มีการรอแถลงนะคะจากทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมในวันที่ 12 มิถุนายนนี้ก่อนนะคะพร้อมกันนี้ในที่ประชุมดังกล่าวก็มีการดำเนินการนะคะของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชโดยสำนักงานอุทยานแห่ง